เทคโนโลยีการปฏิสนธิและการตั้งครรภ์ เทคโนโลยีและการปฏิสนธิและการตั้งครรภ์คือ การนำวิทยาศาสตร์และการแพทย์สมัยใหม่มาช่วยให้คู่รักหรือบุคคลที่มีบุตรยากสามารถมีบุตรได้ ประเภทของเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ 1. การผสมเทียม 2. การทำเด็กหลอดแก้ว 3. การทำอิ๊กซี่ 4. การทำกิฟต์ ประโยชน์ของเทคโนโลยีการปฏิสนธิและการตั้งครรภ์ 1. ช่วยผู้มีบุตรยาก 2. เพิ่มทางเลือกในการมีบุตร 3. สนับสนุนการวิจัย สรุปเทคโนโลยีการปฏิสนธิและการตั้งครรภ์ เทคโนโลยีการปฏิสนธิและการตั้งครรภ์ คือการนำวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมมาช่วยให้คู่สมรสที่มีบุตรยากสามารถตั้งครรภ์ได้ โดยใช้การช่วยเหลือจากแพทย์และเทคนิคพิเศษในการผสมไข่และอสุจิ